ตัว TargetCool นะครับก็เป็นเครื่องหนึ่งนะครับที่มีเรื่องของงานวิจัยรองรับ มีงานวิจัยว่าการผลักดันยาของมันเนี่ยเทียบเท่ากับการใช้เข็มเลยทีเดียวนะครับหมอเลยเลือกใช้ TargetCool นะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งในคลินิกนะครับใช้ในการผลักวิตามินผลักตัวยาแล้วก็ผลักเรื่องของเปปไทด์ต่างๆเข้าสู่ผิวในการรักษาคนไข้ครับ
เราก็จะคัดเลือกเครื่องมือที่ได้รับมาตรฐานนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับระดับสากลนะคะ เช่นเดียวกับที่เราดูว่าบริษัทของ TargetCool อะค่ะ ก็มีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานระดับสากลเช่นกัน ทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็เลือกใช้ TargetCool กับบริษัทค่ะ
เสียงตอบรับจากคนไข้เนี่ยหลังจากที่ใช้บริการไปนะคะ คนไข้เนี่ยจริงๆแล้วเราเราวัดจากอัตราการกลับมาใช้บริการจริง อันนี้หมอว่าหมอคิดว่าสำคัญมากที่สุด ถ้าผลผลมันไม่ดี result ไม่ดีจะไม่มีคนกลับมาใช้บริการจริง แต่ปรากฏว่า TargetCool เนี่ยเมื่อเราให้บริการคนไข้ไปเนี่ยคนไข้กลับมาทุกคนเลยกลับมาขอใช้บริการรอบสองรอบสามพูดง่ายๆอาจจากเคสจริงที่เรามีเนี่ยจากซื้อคอร์สสามครั้งก็กลับมาซื้อห้าครั้งกลับมาซื้อสิบครั้ง อันนี้คือเคสจริงที่ที่เกิดขึ้น เมื่อเมื่อเทียบกับเลเซอร์ที่ที่ทำในเรื่องเดียวกันเนี่ยค่ะหมอว่าผลตอบรับการกลับมาใช้บริการจริงเนี่ยได้อัตราที่เยอะกว่าอย่างชัดเจน
เสียงตอบรับดีมากๆค่ะ จากคนที่เคยต้องผ่านรอยเข็มแล้วก็ความเจ็บมา หลังจากที่ใช้เครื่อง TargetCool ในการนำผ่านตัวยานะคะ คนไข้ทุกคน happy เห็นผลได้ดี แล้วก็ไม่เจ็บไม่มีเข็มไม่ต้องพักฟื้นค่ะ
สิ่งที่หมอชื่นชอบมากๆเลยของเทคโนโลยี TargetCool นะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นนวัตกรรมแหละค่ะ หมอรู้สึกว่าคนคิดนี่คิดได้ยังไง คือเอาความเย็นมาใช้ได้ถูกที่ถูกทางมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนอย่างที่เราทำกันมา มันคือความร้อน มันคือเข็ม มันเท่ากับเจ็บ แต่ความเย็นเนี่ยคนเย็นในระดับเหมาะสมแบบนี้ คนก็จะแปลไปว่าเป็นเรื่องของความผ่อนคลาย ความสบาย ความรู้สึกดีนะคะ หมอก็รู้สึกว่านี่คือ first impression แรก
อันดับแรกเลยค่ะก็คือตัวมาตรฐานของเขานะคะซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็อันดับที่สองเลยเนี่ย TargetCool เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอ่อ user friendly ค่ะใช้งานง่ายค่ะพกพาสะดวกน้ำหนักเบาแล้วก็โหมดการใช้งานเนี่ยเข้าใจง่ายไม่ต้องปรับอะไรซับซ้อนมากค่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วตัว TargetCool นะครับเหมาะกับคนไข้ที่อาจจะเรียกว่ายังกล้าๆกลัวๆนะครับเพราะตัว TargetCool เนี่ยไม่มีความเจ็บเลยนะครับเวลาที่คนไข้ทำเนี่ยคนไข้จะรู้สึกสบายผิว มีแค่ความรู้สึกแค่ว่าเย็นๆนะครับหรือว่าอาจจะมีในส่วนของกลิ่นของตัวคาร์บอนไดออกไซด์บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย feedback ที่ได้เนี่ยคนไข้จะบอกว่ารู้สึกสบายมากครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาลองใช้ตัว TargetCool กันครับ
TargetCool นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ เป็นนวัตกรรมที่สามารถฉีดตัวยาเข้าไปใต้ผิวได้ โดยที่เราไม่ต้องเจ็บไม่ต้องพักฟื้นนะคะ แถมยังมาช่วยลดความเจ็บปวดของหัตถการเข็มต่างๆค่ะ หมอว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยสำหรับคนที่กลัวเข็มกลัวเจ็บนะคะ ก็คิดว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่เคยลองเนี่ยก็ต้องลองเลยค่ะ